สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภัชรา ทองพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องร้านสะดวกซื้อไร้คนขายสุดล้ำนะคะ ร้านค้าที่นิยมที่สุดในประเทศจีนตอนนี้ก็คือร้านสะดวกซื้ออัตโนมัติแบบไร้คนขายนะคะ ล่าสุดนั้น JD.com ได้เตรียมประกาศเปิดร้านสะดวกซื้ออัตโนมัติบ้างแล้ว ล่าสุดทาง JD ได้ประกาศจับมือกับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ประกาศเตรียมเปิดร้านสะดวกซื้ออัตโนมัติด้วยจำนวนเริ่มต้นที่หลักร้อยสาขาทั่วประเทศจีน และรวมไปถึงร้านขายยาอัตโนมัติ 1,500 สาขา โดยเป็นการท้าทายกับอาลีบาบา หลังจากอาลีบาบาได้ซื้อหุ้นค้าปลีกอย่างซันอาร์ตรีเทลไปนะคะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนั้น ถ้าหากร้านที่ลดค่าใช้จ่ายหรือแล้วใช้เทคโนโลยีแทนนั้น ทำให้ร้านนั้นสามารถทำราคาสินค้าให้ถูกกว่าได้ ยิ่งในประเทศจีนแล้ว กลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน เรื่องราคาสินค้านี่เป็นที่นิยมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย